คนที่มีความศรัทธาอย่างเดียวในศาสนา ก็เปรียบเสมือนดังคนที่แขนขาพิการ คนที่ขาดปัญญาในศาสนาแล้วไซ ก็เปรียบเสมือนดังคนตาบอด อาจจะลุ่มหลงงมงายมัวเมาในศาสนาได้ ศาสนากับจารีตประเพณี ศาสนานั้นถามหาความเสียสละอยู่เสมอ ส่วนประติมากรรมนั้นซ่อนอยู่ภายในหิน ศาสนาก็เช่นเดียวกันซ่อนอยู่ในรูปแบบของจารีตประเพณี หินมิอาจจะแกะสลักสลาวตัวเองได้ด้วยตัวเอง เพื่อจะให้เกิดประติมากรรมอันงดงาม ก็ต้องเสียสละก้อนหิน และทำลายก้อนหินเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าประติมากรรม จำจะต้องทำลายส่วนที่ไม่จำเป็นทิ้งออกไป เช่นเดียวกันกับศาสนาก็จำต้องอยู่ภายใต้จารีตประเพณี หากจารีตประเพณีความเลื่อมใสในพระอินทร์ไม่ถูกทำลาย ก็จะมีการนับถือโควนะ และวัชระธนะ ก็คงไม่พ้นวิธีพ้นภัย ดังนั้นผู้ที่ปล่อยให้จารีตประเพณีคงอยู่ก็จะถูกกีดกันจากศาสนา และผู้ที่ลุ่มหลงงมงายในจารีตประเพณี ก็อาจจะได้สิ่งใดๆในศาสนา ว่ากันว่าหงส์มีความสามารถแบ่งแยกระหว่างน้ำออกจากเนยได้ และกลืนเอาเฉพาะน้ำนม เช่นนั้นแล้วการนับถือศาสนา ถือความสำคัญที่ได้ใช้จากปัญญาพินิจพิจารณาโดยโยนิโสมนสิการของตนเองแล้ว และหากปราศจากสติปัญญา เป็นไปได้ว่า คุณจะยอมรับเอาศาสนาซึ่งมิใช่ศาสนาที่แท้จริงก็ได้ แสงเทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด จะสิ้นสุดสูญแสงแล้วพ่อนา ลูกเอ๋ยหากสู่เจ้า โง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนจะดับ ทับคัมภีร์